สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 437 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธนะครับจะปรึกษาหรือว่าจ้างนะครับก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอในช่อง YouTube นั่นเองนะครับและตอนที่ 437 เนี่ยก็เป็นเรื่องกรณีที่สามีเนี่ยได้ทำบันทึกหย่ายก บ้านให้กับบุตรไปแล้วนะครับ ปรากฏต่อมาว่าสามีเนี่ยได้บุกรุกเข้าไปหาภรรยาและบุตรนะครับสามีเนี่ยจะมีความผิดฐานใดหรือไม่นะครับ ก็ เป็นกรณีที่สามีเนี่ยกับภรรยาเนี่ย จดทะเบียนนะครับยกบ้านให้กับบุตรไปแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยสามีเนี่ยได้ ตั้งใจที่จะเข้ามาทำร้ายภรรยาและบุตรซึ่งอยู่ภายในบ้านเนี่ยในยามวิกาลในเวลากลางคืนเนี่ย การที่เข้าไปในบ้านเพื่อไปหาภรรยาและบุตรทั้งที่ภรรยาและบุตรเนี่ยไม่ยินยอมเนี่ย จะเป็นความผิด หรือไม่นะครับคำตอบก็คือเป็นความผิดฐานบุกรุกนั่นเองนะครับเพราะว่าในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8207/2553 เนี่ยตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2553 เนี่ยวินิจฉัยว่า โจทก์นะครับซึ่งเป็นภรรยาเนี่ย กับจำเลยเนี่ยซึ่งเป็นสามีเนี่ยตกลงยกบ้านที่เกิดเหตุให้แก่บุตรและให้บุตรอยู่ในอำนาจปกครองของ โจทก์ก็คือภรรยานะครับอีกทั้งยังได้มีการย้ายชื่อ สามีออกจากบ้านหลังเกิดเหตุแล้ว หลังจดทะเบียนหย่าแล้ว8วัน แสดงว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยย่อมเป็นบ้านที่โจทก์นะครับซึ่งเป็นภรรยาอาศัยร่วมกับบุตรภายหลังจากหย่าขาดกับสามีนะครับสามีเนี่ยไม่มีสิทธิ์ใดๆที่จะมาพักอาศัยอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุอีกมิฉะนั้นการหย่าและข้อตกลงเรื่องการจดทะเบียนการหย่าระหว่างภรรยาและสามีจะไม่มีผลแต่ประการใด เมื่อจำเลยซึ่งเป็นสามีเนี่ยไม่มีสิทธิ์อยู่ในบ้านที่เกิดเหตุการที่จำเลยซึ่งเป็นสามีเข้าไปในบ้านที่เกิดเหตุในเวลากลางคืนประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเนี่ยถือได้ว่าเป็นการเข้าไปในเคหสถานซึ่งอยู่ในความครอบครองของผู้อื่นโดยไม่มีเหตุอันสมควรนะครับเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา364 365วงเล็บ3นะครับก็คือความผิดฐานบุกรุกเคหสถานของผู้อื่นในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็เป็นความผิดฐานบุกรุกเคหสถานของผู้อื่นด้วยนะครับก็ฝากกันเอาไว้เพราะว่าในเรื่องความเป็นจริงเนี่ยก็จะมีคำถามเรื่องนี้มากับทนายอยู่เสมอนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ 437 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ